ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้พี่NamDaengด้วยนะครับ กดปุ่มสีแดงๆจิ้มเข้าไปเลย แล้วก็กดกระดิ่งพี่ stream ไม่พลาด stream พี่นะครับ เวลาแจกของเองจะได้มาทันเดอร์ ไปดูคลิปกัน ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox พี่NamDaengขอแนะนำร้านชานมหวานเย็นเย็นเย็นมีทั้งบริการกด game pass map อื่นๆ อีกมากมาย เช่น bloxfruit Fighter Warrior และอื่นๆ อีกมากมาย และยังรับเติม Robux ID Pass แท้ ราคาโคตรประหยัดก็ก่อนเติมทำเมลแดงก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วของท่านนั่นเอง ก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ ไปจัดกันเลย Let's go โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆ หนูๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ map ประมูลอีกแล้วนะครับผมนี่เกมแบบประมูลอีกแล้ว EP 2 นี่เราก็จะมาสอนวิธีหาเพชรนั่นเองนะครับ วิธีหาเพชรให้เยอะๆ แบบเอาไว้อัพนะครับผมเอาไว้อัพพวกบ้านให้มันใหญ่กว่าเดิมนะครับ แล้วก็พวกสินค้า แล้วก็ carry นะครับผมเดี๋ยวพี่จะอธิบายคร่าวๆก่อนนะทุกคนเนี่ยวางขาย 1 2 3 4 5 6 เห็นไหมแบบวางเป็น slot slot นั่นเองนะครับไอความหมายของ 9 สล็อตนะครับผมก็ประมาณการวางขายนั่นเองนะเหมือนวางขายสินค้าเอาง่ายๆเหมือนวางขายสินค้าได้ 9 สล็อตนะณตอนนี้นะครับถ้าพี่จะอัพก็เป็น 12 สล็อตแล้วก็ตึกมันจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับเป็น 3 ชั้นแล้วก็สวยกว่าเดิมนั่นเอง แล้วก็พื้นที่จัดเก็บสินค้า ก็คือกล่องนั่นเองนะครับผมพื้นที่ที่เราเก็บสินค้าเราจากประมูลมานะครับผมได้จากประมูลมานั่นเองนะครับแล้วก็เก็บได้ 7 อันแล้วนะพี่เก็บได้ 7 อันแล้วนะครับพี่จะบอกให้อันนี้คือสำคัญมากๆเลยนะครับเราพยายามอัพอันนี้ให้เยอะๆนะทุกคนสำหรับสายฟรีนะพยายามอัพให้เยอะๆเพื่อเอาของเอาประมูลจากการประมูลเอามาขายในบ้านเราอีกทีหนึ่งนั่นเองนะทุกคนแล้วเราก็จะได้โบนัสเงินอีกนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับการอัปเกรดนั่นเองนะครับเรื่องต่อมาคือวิธีหาเพชรหายังไงนะครับผมมีหลายวิธีนะทุกคนมีประมาณ 3-4 วิธีนะครับเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างวิธีนี้ก่อนละกันวิธีแรกก็วางขายสินค้านั่นเองนะครับทุกคนก็คนที่เขาซื้อสินค้าพี่นะเดี๋ยวคนดูนะมันจะได้เพชรหรือเปล่า นี่เห็นไหมได้เพชรแล้วนะ ได้มา6นะครับผมได้มา6เพชรเลยแล้วก็คนนี้ก็ได้เหมือนคนนี้ไม่ให้มาแล้วแต่ลูกค้ามั้งครับผมประมาณนี้นะครับวิธีแรกนะทุกคนวิธีที่2นะครับทุกคนมารับภารกิจนั่นเองนะทุกคนเป็นตึกแดงๆนะเป็นภารกิจของเรานะครับผมแล้วก็เข้าไปเลยนะ เข้าไปเลย นี่แล้วก็มาคุยกับคุณแฮงค์นะครับผมคุยกับคุณแฮงค์ ปึ๊บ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 เราขายของให้ลูกค้า20ชิ้นนั่นเองอันนี้คือพี่ได้ต้องขายของให้ลูกค้า20ชิ้นนะทุกคนพี่ได้มา38เพชรเลยว่ะ <laughs> ได้เยอะอยู่นะครับผมได้เยอะอยู่อุ้ยตอนนี้มีคนซื้อเรือแล้วก็ซื้อดาบนะทุกคนแต่พี่อัดคลิปไม่ทันนะมีคนซื้อดาบไปแล้วอุ้ยคนนี้ซื้อเรือไปวะเอาเลยละกันอุ้ยมี 50,000แล้วทุกคน เดี๋ยวพี่ประมูลต่อดีกว่า อุ้ยในกล่องไม่รู้มันมีอะไรอ่ะ พี่จะเอาดีป่าวะ ผมมีคนควัก80,000แล้วป่ะไปปะอ้าวไปดิสู้เว้ย8,800เว้ยเอาป่ะ แต่ของข้างในไม่รู้มีอะไรมีแค่นิดเดียวเองอะทุกคนแต่พี่ลงไปแล้ว8,800อ่ะ8,800พี่ลงไปแล้วครับทุกคนโอ้แล้วพี่ได้ไปแล้ว1กล่องอ่ะทุกคน อุ้ยนี่มีตู้ว่ะทุกคนมีตู้ว่ะเดี๋ยวพี่เสี่ยงเลยดีกว่า แล้วก็มีรถด้วยเอาเลยแล้วกัน เอาเว้ยสู้เว้ย มาดิ สู้ว่าไม่รู้ว่าของข้างในมันจะเป็นอะไรนะทุกคนกล่องนั้นนะเผื่อแบบได้เพชรนะครับถ้ามีกล่อง ก็แนะนำให้แบบสู้ไปเลยนะทุกคนสู้ไปเลยนะเผื่อได้ข้างในเป็นเพชรนะมันจะคุ้มมาก อุ้ยกล่องทองว่ะโอเคทุกคนกล่องทองแล้วพี่จะสู้เขาได้หรือเปล่าเนี่ยกล่องทองก็มีด้วยโอ้โหมีคนเอาดิสู้ เอาว่ะมาดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่ได้กล่องทองเปล่าวะ12,000อ่ะพี่ทุกคน พี่ได้แบบประมูลไป11,200นะทุกคนได้หรือเปล่าได้วะเอาจัดนะครับเอาจัด ได้มา3ครั้งเลยทุกคนไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่านะทุนอะ ดูดิ โอ้อันนี้ขาดทุนไป200นะครับแต่ก็ได้ ได้ตู้นะเองกูโอ้โหขาดทุนหมดเลยครับ อันนี้อุ้ยโอ้ ทุกคนอันนี้กำไรแค่กล่องทองแล้วก็กล่องธรรมดาแล้วก็เอาปืนไปขายดีกว่าทุกคนโอ้หายากนะเนี่ยเห็นไหมไอเนี่ย carry มันดีเพราะมันดีอย่างนี้แหละทุกคนมันดีอย่างนี้แหละตอนนี้ตู้น่าจะเสร็จแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตู้สมบัติเราดีว่าเราจะได้เพชรหรือเปล่าเฮ้ยอะไร FC บอกอะไรนะมาดูก่อนอ๋อมาดูก่อนอะไรแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ขอทำคลิปแป๊บหนึ่งน้องชายแต่พี่ขอดูดีว่ามันจะได้หรือเปล่านะว่ากล่องนี้มันจะได้หรือเปล่านะกล่องสีทองนะทุกคนเป้งอุ้ยได้เพชรเลยแม่ทุกคน ได้เพชรเยอะมากนะครับผม112อันนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะเอาตู้เซฟใส่ไปอีกนะครับผมอีกตู้หนึ่งนะกันตู้เงินนะครับผมอุ้ยได้มาอีก100กว่าเพชรเลยอะโคตรเยอะโอเคครับทุกคนก็ถ้าเพื่อนๆน้องๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรารอดู EP 3 ต่อนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นของบ้านเราหรือธุรกิจเรานั่นเองนะครับผมธุรกิจการประมูลนั่นเองนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กันด้วยเด้อเฮ้ยมีคนซื้อดาบพี่ด้วย ก็ไว้เจอกันครับบ๊ายบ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 าย see you ครับ
Be together but it's someone that pretend just break me down forever นึกถึงเธอเมื่อตอนตื่นนอนในเช้าเวลา9 นาฬิกาก็คิดถึงทุกที When I shine like every day for my heart and I wanna play them with you oh baby แต่เรื่องที่ทั้งคืน Make me wanna try to get up ตอนตื่นแค่ไม่อยากให้เธอต้องกลายเป็นคนอื่นแต่แค่ได้ get high แล้วนั่งลงเลือกคืน Let me get you off my life sweetheart do you know?